สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Thailand Motorcycle News ทุกท่าน คืนนี้เราจะมาสรุปรายการแข่งขัน BolDor สนามสุดท้ายไปพร้อมๆกันครับ โอ้โห ออกตัวไปเลยครับ BMW นะครับขึ้นนำไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เบอร์ สามสิบเจ็ด ครับ อือหือเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆเพื่อน ตามมาด้วยเบอร์หนึ่งครับ เซิร์จโยชิมุระโมตุนะครับ สุดจริงๆครับเพื่อนๆ เริ่มแรกก็ดุเดือดแล้วครับ โอ้โห โค้งนี้เป็นยังไงครับ ขึ้นไปแล้วครับ ทิ้งท้ายด้วยเบอร์ห้า Honda ครับ โอ้โห ดูแต่ละโค้งครับเพื่อนๆ สุดยอดไปเลยครับ BMW บอกเลยครับว่ามาแรงมากๆเลยครับเพื่อนๆ โอ้โห แต่ละโค้งนะครับ สุดจริงๆนะครับ ต้องบอกเลยนะครับเพื่อนว่า BMW นะครับ ได้นักแข่งจาก Suzuki นะครับ มาด้วยหนึ่งท่านนะครับ สโลเวียนนะครับ เป็นนักแข่งมือดีจาก Suzuki ครับ ตอนนี้ก็ไปขี่ให้กับ BMW เป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้โห รู้สึกว่านะครับสนามนี้นะครับ Suzuki Sergio Shimura Motul นะครับ แรงมากๆเลยครับเพื่อนโอ้โห Honda เบอร์ห้าก็ไม่น้อยหน้าครับ ตามมาติดๆครับเพื่อน อือหือ เอาเรื่องเลยครับ เอามีรถล้มครับเพื่อนๆ เพิ่งเปิดสนามก็มีรถล้มแล้วครับ โอ้โห บอกเลยว่ากดดันมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ การวิ่งนะครับ วิ่งนะครับ พอพอเห็นธงสะบัดเมื่อไหร่เราก็วิ่งไปขึ้นรถนะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์เอง สตาร์ทรถเอง โอ้โห คาวาซากินะครับ โอ้โห ล้มไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รถสมดุลดีมากนะครับ ขี่เองครับ เบอร์สิบเอ็ดครับ ค่ายเขียวนะครับ โอ้โห คาวาซากิเพื่อน เข้า pit ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เบอร์สิบเอ็ดนะครับ สนามที่หนึ่งสองนะครับ ผมบอกเลยว่า คาวาซากินะครับ คือมาแรงมากนะครับ แล้วก็สนามที่แล้วนะครับ ถ้าไม่ล้มนะครับเพื่อนๆ บอกเลยว่า คาวาซากิขึ้นโพเดียมแน่นอนนะครับ แต่ที่ผมจำได้เลยนะครับ ช่วงสุดท้ายเลยนะครับ นักแข่งนะครับเขาพลาดนะครับ เขาล้มพอดีนะครับ ก่อนเข้าเส้นชัยก็เลยพลาดแชมป์ไปเลยครับ สนามนี้ก็ไม่เหลือครับ เปิดสนามก็ล้มเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เอาละครับ พร้อมแล้วครับ เบอร์สิบเอ็ดครับ คาวาซากิผมบอกเลยว่ามาแรงมากๆ